สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกม Nanospace นะครับผมเกมแนว Idle นะครับซึ่งก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเล่นชิวๆนะครับผมสามารถใส่อาวุธได้สาม อย่างด้วยกันนะครับผมเป็นสายแบบ สลับอาวุธกันไปนะครับผมตามนั้นนะ โอเคเข้ามาแล้วตัวเกมก็มีออฟลงออฟไลน์ให้ นะครับเนี่ยครับก็เป็นตัวละคร สาวๆนะครับเราก็สามารถวิ่งหลบวิ่งหลบนะแล้วก็ยิงสามารถเปลี่ยน อาวุธอาวุธได้ด้วยนะครับเนี่ยกระบองหวดอะไรประมาณนี้ นะครับตัวเกมก็มีหน้าที่ให้เราแค่อัปเกรดตัวละครให้เก่งๆเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถข้ามในกฎนี้ครับผมเพื่อที่จะ ไปที่ด่านอื่นๆนะครับ นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับผม หมวดมันบับบับ นะครับ โอเค ต่อมาครับผมตัวเกมก็สามารถให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับซึ่งก็อัพ status แบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถมี point stat ด้วยนะครับผมก็ เน้น attack นะเราเราเน้นสายนี้บ้างดีกว่า อ่า <coughs> move speed แล้วก็ regen เลือดอ่าโอเค ทีนี้เราก็กลับมาอัพตัวนี้ฮะ ใช้ point เป็น ยี่สิบ เลยแล้วกัน นะครับนี่แบบนี้อัพไปเลยครับ โอเคตังหมดแล้วนะครับผมก็รออัปเกรดเล่นไปเรื่อยๆ นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกอา stat นะครับแบบนี้ นี่ มีพวก general hard very hard นะครับก็เขาสามารถเข้าไปลุยด่านได้ตรงนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ จะมีในเรื่องของ challenge นะฮะเนี่ยแบบนี้ ด่านต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปเก็บ ทรัพยากรนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเข้าไปดูเห็นไหม ก็จะมีด่านไหนไม่ให้เล่นก็เล่นไปนะครับผม <laughs> นะครับ โอเค ส่วนตัวละคร ของเราไม่ใช่ส่วนอันอื่นๆนะครับอารีนาเราก็ต้องผ่านด่านสามสิบเอ็ดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากำลังจะน่าจะใกล้ถึงแล้ว นะครับส่วน Head Boss เนี่ยก็ต้อง coming soon นะครับด่านอื่นๆก็รอกันต่อไปนะครับอันนี้เราเข้ามาสู่ในเรื่องของสายเติมเงินนะก็สามารถเติมเงินได้นะครับหรือจะพวกพวกเนี่ย get free อ่าอย่าลืมมารับมันด้วย นะครับแล้วก็มีพวกดูโฆษณานะได้ช่วงไอเทมอะไรกันไปนะครับ โอเค ไม่ต้องสนนะตัวละครชิวๆนะฮะ ต่อมาครับผมเป็น core ตรงนี้ก็คืออ่าเรามี point ตรงนี้ใช่ไหม อัปเกรดเลยเนี่ยก็จะบวก Attack บวก อี เอ็กซ์ พี ไว้เครดิตนี่ผมไม่รู้คืออะไรนะแต่เราสาย Attack อยู่แล้วนะครับผมก็จัดไปนะครับ จากนั้นนะผมเรามาที่ Collection นะครับผม มีอะไรกันบ้างนะครับ Collection เนี่ยก็คืออ่าพวกเก็บสายสายเก็บปืนเนาะนะครับ เก็บวงเก็บปืนนี่นี่ถ้ามีครบก็ level up นะครับ ก็จะบวกพวก status Attack นะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะ โอเค ตัวเกมก็จะมีพวก ranking ให้ดูด้วยนะว่าใครมันเก่งอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ Grow Pass ตรงนี้อีกทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็จะมี stage อะไรสักอย่างนึงนะกดรับไปเลยนะครับ นี่เราจะได้ไอตัวนี้นะครับผมมันมันคืออะไรวะ เอาไว้เอาเป็นเงินนะไว้อัปเกรดนะครับผมนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วจะมี check chain นะครับ ก็เอาไว้ อันนี้ต้องลง arena นะอ่านะครับผมเอาไว้แลกของนะครับ ซึ่ง arena มาพอดีเราลงเลยนะครับผมไปฮะจัดไป มาเด้นะครับผมไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะมากันแล้วนะครับ โอเค ไปครับผม ไม่ต้องอะไรมาก speed up ได้ไหมนี่ speed คูณสามหรือ skip ไปเลยก็ได้ เดินได้ปะเดินไม่ได้ครับ ยืนแรกเดียว โอ้โห ฝั่งนู้นน่าจะเก่งกว่า <laughs> จัดมันลูกอีหนู สู้มันฝั่งนู้นมันมีสองสามตัว โอ้โห นะฮะก็ประมาณนี้นะครับแหมโอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย เอ้ย เราต้องเดินแบบนี้แน่ไปอยู่ฝั่งเดียวกันมันจะได้หวดนานๆไอ้หวดได้หลายตัวนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้โอเคครับผม skill เราลืมเลยนะครับ ก็มี skill ให้เลือกนะ เราจะใช้ skill อะไรนะ weapon อะไรก็เราใส่อะไรอยู่นะครับ ก็อัพไปนะครับผม นี่อัพแม่งเลยหมดย่างหมดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็จะมี เอช คิว นี่คืออะไรวะ ผมก็ unlock อย่างเดียวเลย เป็นคล้ายๆ passive ไหม ไม่รู้ครับ อัพมั่วไปก่อน โซ่เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ขอกดเข้าไปดูนิดนึง เฮ้ย สามารถอัพได้ด้วย แล้วก็ใส่ได้ด้วย อ๋อ คล้ายๆ เอาละ เอาง่ายๆคือ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะ ตัวละครที่เก่ง อ่ะ ส่วนนั้น passive อยู่ตรงนี้ฮะ rifle damage เราไม่ได้ใช้นะ เราเป็นแบบสวอตซอสดีกว่า กับ เพราะมันต้องใช้ไรเฟิลสิ อันนี้มัน sniper เราไม่ได้ใช้ sniper บ้าบอ นะครับ ลืมดูแล้ว ช่างมันถ้าไม่เป็นไร เกมแบบชิวๆ โอเค นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก quest ที่มันให้ไปทำนะ เราก็ไปทำตามนะผม มันก็จะได้ของรางวัลมา ประมาณนี้ นะครับ เป็นไง คร่าวๆนะครับผม โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ มันจะมี นี่ฮะ อ่า โอเค ต่อมาเป็น item ครับผม ก็เราสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ ซึ่ง นี่ กดเข้ามาที่อันนี้ฮะ โอเคนะครับ เต็มแล้วนะครับ เราก็สามารถไปอัปเกรดอันอื่นๆที่ เราใช้อยู่ได้นะครับ อันนี้เราใช้สีขาวใช่ไหม ปึ๊บ อัพไปเลยนะครับ เต็มห้าสิบใช่ไหมเนี่ย อ่ากระบอง เฮ้ย คูณห้าคูณแปดอ่ะเราต้องใส่นี่แล้วกันนะครับผม นี่ฮะ ใส่สิ โอเค ปึ๊บ เราอัพเลยครับ เพื่อความแรงนะฮะ นี่ครับผมเป็นการอัปเกรดนะครับ ส่วน Armor ก็เหมือนกันนะครับผม อันไหนดีกว่าก็จัดไป เฮ้ย อะไรคูณสี่สิบแปด โหดจัง ตอนนี้เราใส่อยู่ใช่ไหม อัพไปเลย นะครับ ถุงมือก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอันไหนเยอะๆก็อัพไปนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็ ทำนองนี้ นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะครับผมเกมชิวๆแบบนี้ก็จัดไปนะครับผม option อ่า ภาษาอังกฤษนะกับเกาหลีนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็น Chat Global กับ English นะครับผมก็ประมาณนั้น อ่ะ โอ้ไม่มีเสียงนี่เลย ไปครับ กราฟิกก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองลองโอ้ ultra ดูสิ ไว้ ultra ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับก็ ultra อะไรมันแหมจะขี้เหร่ได้ยังไงนะครับผมเอาเป็นนี่ดีกว่า very high ก็พอนะครับ ส่วน R เอ พี เอส ผมขอ high ไปเลย นี่ภาพก็จะประมาณนี้ยิงมันลูกยิงมันลูก หวดมันลูกนี่ โอเคครับผมก็อ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Nanospace นะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะเล่นชิวๆสบายๆนะครับผมปล่อยได้เลยนะปุ๊บแบบนี้แล้วก็ ไปนอนนะครับหรือไปทำอะไรก็ได้นะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ ไปละ